จริงๆกินอย่างละชิ้นก็คือคุ้มบุฟเฟ่เกือบร้อยออเดอร์ กินปาท่องโก๋กับหม่าล่าว่ะเกิดมาไม่เคยเดี๋ยวจะลองกินดู
ด็อกเตอร์ Touch ที่คิดค้นโดยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญจาก The Touch Clinic ประสบการณ์ สิบเอ็ด ปี กระฝ้าจุดด่างดำ สิว ให้ ด็อกเตอร์ Touch ช่วยดูแลปัญหาผิวของคุณ
และวันนี้นะคะก็มาโย่วะ อุตุเขาบอกว่าหนาวแล้วหม่าล่าที่นี่เขาบอกว่าแอร์ดีมากที่เนี่ยได้ยินชื่อมานานแล้วคิวเนี่ยเยอะมากเป็นหม่าล่าที่เป็นแบบบุฟเฟ่ที่ตักเองใช่ปะ อ่าเตรียมมาดีไป ไปกินกันว่าข้างในเป็นยังไง บุฟเฟ่เกือบร้อยออเดอร์ นี่แล้วบุฟเฟ่หัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าของพ่อดีน้ำไอติมนี่การนะอยากกินก็คือสแกนนะลูกก็หนูก็สั่งเอาว่าหนูจะเอาอะไรในรายการที่สั่งแยกจะมีพวกเนื้อออสเตรเลียสันคอใบพายลิปอายเสือร้องไห้สไลด์เนื้อออสเตรเลียมันจะอยู่ในการสั่งเมนูแยกอยู่ในนี้กินอะไรก็เดินมันก็คือบุฟเฟ่เดินได้ทั่วร้านจริงๆกินอย่างละชิ้นก็คือคุ้มแล้วนะเราจะได้กินให้มันครบๆไง ปาท่องโก๋เมื่อกี้ก็ถามว่าเออมันเป็นโจ๊กเหรอคะกินกับโจ๊กบอกไม่ใช่กินปาท่องโก๋กับหม่าล่าว่ะไม่เคยลองเกิดมาไม่เคยเดี๋ยวจะลองกิน ปาท่องโก๋ใส่กับน้ำซุปหม่าล่า
ไม่มีอะไรเหลือแค่
เพราะกลิ่นปาท่องโก๋แต่มีความเป็นจุยซี่ของน้ำหม่าล่าที่มันจะแตกในปากเออเฮ้ย
เก็บเอาไว้ก่อน
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
ซุปอร่อยมาก แม่แกใส่
ใส่เลยพี่รับใส่อยู่
อุ้ยจะลื่น อุ้ยไม่แตก
โป๊กเลยป้า เอออ่ะ เนื้อค่ะเนื้อออสเตรเลียค่ะ นะ สายพานเขาก็ใหญ่เนาะที่เนี้ยก็คือถ่ายเขาถ่ายไม่ได้เลย น้ำจิ้มไม่ต้องคิดเลยเยอะเขามีสูตรทางร้าน มื้อแรกของวัน อืมคือเนื้อเลยชิ้นใหญ่น้ำจิ้มดีใครอยากได้เผ็ดไม่เผ็ดบอกเขา อืม
เมื่อกี้มันยาเลย
รสชาติดี ดีเลย
แล้ว
กินไม่กินไม่หยุด ก็คือเราเราจะไม่บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็วัดเอาเองละกันว่าคือไม่พูดอะไรเลยก็กิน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 
แล้ว
นี่พี่อู้วันนี้กูกินเยอะกว่าหนึ่งคำ แล้วเขาก็มี นี่ด้วยขนมจีบซาลาเปา
เขินเขินก่อนดิ เขินไหม ไม่เอาแล้ว
อร่อยแต่ตัดกำลังมากเลยนะ
มาเอา
โอ้โหรองเท้าขาด
เออ
อะไรละ เปล่านะ
อืม ที่นี่คือต้องเร็วนะ
ไม่งั้นถ้ากินเกิน
นี่นะ แล้วเลย
ถ้ากินเกินเวลาจะเพิ่ม
ใช่อืม
ฟังเอาคุณไม่รู้อะ
ต่อไปงั้นอะคุยกับคุณหน่อย อะไรไหมฮะ
ใช่ของออก้า
ไส้เป็ด
ฟองอะไรเต็มเลยอ่ะ
อืม น้ำเป็ดก็อร่อย กรุบกรุบ อืม ชุ่มไปเลย
อร่อย
อืม สั่งเนื้อบุฟเฟ่ต์อย่างเดียวก็คุ้มแล้วแล้วกินให้ครบอย่างละชิ้นทั้งหมดนะก็คุ้มมากแล้วจริงๆอย่ากินสองชิ้นอิ่ม
จืด
รสอะไรดี อร่อยมาก พี่จะเห็นกันอยู่แล้วเลยว่าคุณภาพเขาเป็นยังไง พี่จะวัดจากด้วยสายตาพี่ได้เอง แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าน้ำจิ้ม
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
น้ำจิ้มไม่ต้องปรุงเองเลยก็ได้เลยนะ
ยังไม่อิ่ม
น้ำจิ้มให้พี่เขาปรุงได้เลย เขามีทั้งเผ็ดน้อยแล้วก็เผ็ดมาก ก็คืออร่อยเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมากินหม่าล่าสายพานแบบบุฟเฟ่แบบนี้นะคะ ที่โครงการเดอะโซนทาวน์อินทาวน์มีที่จอดรถร้อยกว่าคันจอดไปเลยจ้ะ ของเขาบอกเลยนะว่าเขาจะไม่ให้ของเนี่ยพร่องเลย เขาจะเติมหนึ่งคนเติมอยู่นู่น คนเติมอยู่นู่น มือเติมมือเติม สายบุฟเฟ่ไม่ควรพลาดต้องมาที่นี่ จะสี่ล้านแล้วนะ ครบสี่ล้านเมื่อไหร่ ต่อห้าล้าน
หมดอยากให้ออกู๊ดได้กินข้าวโพดที่ไหนคอมเมนต์มา ได้เลยครับ
สายข้าวโพดกับสายมีหยกเท่านั้นเลย หัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าต้องกินข้าวโพดประมาณแปดสิบห้าชิ้นถึงจะคุ้ม